รู้จักกับบิมมานานยังครับก็ประมาณเขาปีที่4แล้วค่ะปีที่4แล้วแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะรู้จักเนี่ยมีปัญหาภูมิแพ้ค่ะมีปัญหาปลายประสาทอักเสบใช่ค่ะภูมิแพ้นี่แพ้อะไรครับอ่าแพ้ฝุ่นละอองทั่วไปนะคะแม้แต่อ่าที่อับอับหรือที่ชื้นที่มีอากาศที่มันไปด้วยฝุ่นนะคะอือืมคือที่ที่ไม่ไม่มีอากาศบริสุทธิ์ที่อากาศไม่ถ่ายเทค่ะนะก็จะแพ้แพ้ มีลักษณะเป็นยังไงฮะคือจะจามค่ะจา,จามแล้วก็เกิดอาการาตาบหวมทั้งสองข้างทุกะะมาอีกหนึ่งโรคก,ก็คือโรคปลายประสาทอักเสบใช่ค่ะเกิดอะไรขึ้นครับมือนะคะมันทํางานไม่ได้ไมาอาการปวดนะคะแล้วทรมานนอนไม่หลับคือเป็นมากอะค่ะเป็นที่เฉพาะนิ้วมือทั้งสองข้างนิ้วทั้งสองข้างด้วยมันมันเริ่มรู้สึกว่ามีความผิดปกติคืออะไรฮะ อาการคึงมันชาค่ะเริ่มจากชาชาก่อนค่ะอ uh huh. ชาทั้งสองข้างเะคะเริ่มจากที่ปลายนิ้วไปปลายนิ้วค่ะมันมันเริ่มชามันตั้งแต่โคนนะคะโคนนิ้วขึ้นไปแล้วครั้งแรกที่รู้สึกว่าชาเพราะเพราะไปโดนอะไรไหมหรือว่าอันนี้จากการที่ไม่โดนไปโดนอะไรนะไม่ไม่ไม่ได้โดนนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะทํางานแล้วก็รู้สึกเหมือนนิ้วมันชาชใช่เหมือนเวลาที่เราเป็นเน็บอย่างนั้นใช่ค่ะ อาจารย์ภัยครับปกติคนที่มีอาการปลายประสาทอักเสบเนี่ยจะเป็นที่ส่วนไหนแล้วก็จากสาเหตุอะไรครับเป็นที่ส่วนไหนก็ได้สาเหตุก็มีหลายอย่างอย่างแรกก็อาจจะเกิดการอักเสบเนื่องจากการติดเชื้อครับอย่างเช่นคนเป็นงูสวัดอย่างเงี้ยติดเชื้อไวรัสแต่ว่าหลังจากงูสวัดหายก็จะมีอาการของปลายประสาทอักเสบขึ้นมาได้ อย่างที่สองก็เกิดจากการขาดวิตามินวิตามินบีซึ่งซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าทานอาหารที่มันไม่ได้ประกอบด้วยวิตามินบีนะคะอันนี้ขาดขาด,ขาดวิตามินคาา่ะอันที่สามก็อาจจะเจอสารพิษก็ได้ครับอย่างเช่นพวกโลหะหนักอ,อะไรพวกนี้ค่ะทำไมเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้ยังไงจากตรงนี้คงจะเป็นเรื่องของว่า บุญมากกว่าค่ะเป็นบุญเลยเหรอเป็นบุญเลยครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยการไม่เป็นโรคเป็นราบอันเประเสริยรแน่นอนคือว่าบุญค่ะอืมใครใครบอกบุญมาฮะก็พอดีอได้ชมรายการสุขและสวยครับแล้วท่าน อาจารย์ก็ออกมาพูดแล้วก็บุคคลที่อยู่ในรายการนั้นเป็นอาการโรคเดียวกับเราค่ะภูมิแพ้ก่อนเลยได้ลองทานสูตรสีเขียวค่ะสีเขียวค่ะเป็นจำนวนเท่าไหร่ฮะต่อวันกี่เม็ดะไปวันละสี่แคปซูลวันละสี่แคปซูลตามที่ในรายการโทรทัศน์บอกเลยถูกต้องค่ะเช้าสองเม็ดก่อนนอน2เม็ดค่ะ แล้วอยู่สักเมื่อไหร่ฮะถึงรู้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงตัวนี้ก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์ค่ะเกือบเกือบหนึ่งสัปดาห์ค่ะผลมันยังไงฮะภูมิแพ้ภูมิแพ้มันหายไปมันหายไปตรงที่ว่าจากน้ำมูกที่เคยไหลจากการจามจากการที่อยู่ใกล้ฝุ่นที่เราทุกทีอยู่มันหายไปสงสัยไหมครับเพราะอะไรก็ฉันกินยามาเป็นสิบยี่สิบปีไม่ดีขึ้น ก็จริง่ะยเฉพาบีม,มากกว่าไม่ไม่ถามตัวเองเหรอว่เาเ,เรากินอะไรเข้าไปมีถามไหมฮะคือถามตัวเองว่าสิ่งที่เราได้ได้รับรู้จากที่ได้ชมรายการมาแล้วสิ่งที่ผู้ที่ออกมาเชิญปฐกันได้พูดไว้แล้วกับตัวเราก็คือพิสูจน์ว่าอาการเราดีขึ้นนะทุกวันนี้คุณแพรวพันธ์ยังมีน้ำมูกไหลแพ้ฝุ่นอีกไหมฮะก็ขอบอกด้วยความสจริงว่าไม่เป็นอะไรเลยสุขภาพกับดีขึ้น วันล,ละสองแคปซูลเ,เหลือแค่2แคปซูลแล้วก็คือเรียกง่ายว่าภูมิคุ้มกันอยู่ในระดับที่สมดุลแล้วก็รักษามาตรฐานเอาไว้่ะเอาล้ครับขอบคุณมากครับค,คุณแพรพรรณครับข้อมูลในศตวรรษที่21สนะครับพบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้โดยเฉพาะยิง่งภูมิแพ้อากาศเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว T S 2มีระดับสูงไป ก็แสดงอาการเพิมให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิด้วยทั้งหลายแคปซูลของเรานะสามารถที่จะเพิ่ม th 1และ t regulator โดยเพิ่มถึง2เท่าในเวลาเพียง15วันหากใช้วันละ4แคปซูลทั้ง2ตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ th 2ให้กลับสู่ภาวะปกติเมื่อระดับ th 2กลับสู่ภาวะปกติอาการภูมิแพ้ จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับวิธีการใช้ก็คือใช้ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอน1นึ่งแคปซูลอาการก็จะดีขึ้นในเวลาอันรวดเร็วถ้าหากเป็นมากกว่านั้นอาการรุนแรงก็ใช้เช้าสองแคปซูลก่อนนอน2องแคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกันหากว่าใช้2องแคปซูลก่อนตอนเช้า2องแคปซูลก่อนนอนแล้ว7วัน ยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลยสรุปว่าไม่ใช่เป็นแพ้แพ้อากาศเท่านั้นแหละมันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วยกรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็น6แคปซูลต่อวันนะครับสอาสัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ